สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาหาของกินครับ กับบ้าน
อยากทักทายครับ
บรรยาคาใต้นะครับมาสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้เรามาเจอกับหนุ่มสายชนรุ่งกลางนี่ครับ เราไม่เคยกินอันนี้พอมากินอย่างอร่อยมันเป็นน้ำผึ้งนะครับ
อืม
นั่นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำผึ้งเนาะ
ครับ
น้ำผึ้งมันติดตัวติดตัวเอ้เพิ่งเก็บมาเช้า แล้วมันคล้ายๆมันเป็นน้ำผึ้ง เป็นน้ำเหมือนน้ำตาลด้วยเนาะน้ำตาลฟรุกโตสนะครับกลุ่มน้ำตาลฟรุกโตสแล้วมันก็กัน
ครับ
เอ่อเขาบอกว่า เอ่ออินทผลัมมีประโยชน์มากลองไปไป search ใน Google นะครับมีหลากหลายแต่ก็กินพอประมาณ มีคนนึงเขาบอกว่ากินแค่วันละเจ็ดลูกก็พออะไรเงี้ย ก็อาจจะจริงหรือไม่จริงผมไม่ทราบข้อมูลนะครับลองไปศึกษาพอแต่ว่าคนรับน้ำตาลมากก็อาจจะมีเบาหวานก็จะกินแค่ประมาณ
พวกคนมุสลิมที่เขาถือศีลอดเข้าศีลวันละเจ็ดเม็ด
กินนี่แทนใช่ไหม
ใช่วันละเจ็ดเม็ดอย่างนั้นนะ
อ๋อคล้ายๆเหมือนกับ
ครับ
ประทังชีวิตเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
เพราะนั้นก็แต่อร่อยนะครับ ผมจะเปิดเอาลูกช่ำๆนะ
อืม
ให้เปิดเนื้อดูนะครับ นะครับ เหมือนเสียแต่ไม่เสียนะครับมันเป็นเหมือนน้ำตาลแบบ นะครับ อืม อืม เยี่ยมนะครับ แต่ถ้า มีกากใหญ่แล้วก็เผื่อเอาไปตากแดดแห้งๆมันก็จะแบบ แล้วก็บีบนะ
มันแห้งๆอะนะ
อบแห้งเนาะ
ใช่
มันเยิ้มๆนะครับเหมือนน้ำตาลเยิ้มๆเพราะนั้นปริมาณน้ำตาลหลาย แต่เขาบอกน้ำตาลไม่มีประโยชน์นะครับ
อืมจะหวานจัดเลย <laughs> แสบคอเลย
หวานจัด หวานจัดเลยครับ อืม
อืม
อันนี้ประเภทเขาเรียกอินทผลัมสุกเนาะ
ใช่มันสุก
เพิ่งเก็บมาประชามีหลายไหมครับสวน
ก็มันก็เริ่มสุกก็ก็เริ่มเก็บนะครับแต่ยังไม่เยอะหรอก
อ๋อไม่ถึงเก็บไม่ทันหรือว่ามันร่วงหรือว่าผลแตกหรือฝนมาหรือไง
มันมันเริ่มจะสุกครับก็ไปเลือกจากช่อที่มันสุกอะไรเงี้ยครับ
อืม
เลือกเลือกออกมาก่อน
อืม อืมอร่อยครับ มันถามว่าจัดไหมก็ไม่เชิงจัดนะแต่ผมว่าลูกดิบ พอกินมันปั๊บมันจะหวานฉ่ำจี๊ดหลังตอนนั้นแต่ตอนนี้อันนี้ผมว่าครูครูว่างนะ ครับก็นั่นก็วันนี้มาเยี่ยมสวนอันนี้ขายยังไงนาย
นี่ขายเป็นโลสองร้อยครับมันกล่องกล่องอร่อย
ของของกิโล
กล่องครึ่งโลครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่เนาะ
ไม่ใส่
ผมชิมเกือบสามที
มันมีหลายสายพันธุ์กับครูเนี่ยแต่แต่ละต้นใช่ครับ
อ๋อมันคนละสีใช่ไหม อันนี้ลูกใหญ่เลย
ลูกใหญ่กว่า เค เอ็ม เลยครับแต่ว่า
อ๋อ เค แอลวัน
แต่ลูกลูกเขาใหญ่
เค แอล วัน มาถึงว่า เชียงใหม่หรือขอนแก่น
ใช่ใช่ครับ
เค แอล
เพราะแต่ละต้นมันลูก
ขอนแก่น
ใหญ่บ้างเล็กบ้างเนี่ยครับมันไม่เหมือนกัน
อืม อืมแต่ละพันธุ์เออความอร่อยต่างกันครับอืมอืม อันนี้ก็นี่ขออีกพันหนึ่ง
ครับ นี่ลูกเล็ก
อืม อืม
สำหรับคนที่ว่าชอบไม่ต้องแข็งมากแบบนี้ก็จะจะเหมาะนะ
นิ่มนะครับเนี่ย
แก่ๆนิ่ม
นิ่มเลยครับเนี่ยนิ่มเลย อืมวันนี้ก็สนใจก็มากล่องกล่องนึงก็ประมาณประมาณนี้เนาะ
ๆประมาณนั้นแหละครับ
เนาะ ร้อยหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
ประมาณหน่อยกระตกลูกละ ลูกละห้าบาท ประมาณสองบาทสิบตังค์สามบาท
แต่ลูกเล็กๆก็จะได้เยอะ
ครับ
ครับลูกใหญ่ก็จะได้น้อยหน่อย
นี่ประมาณห้าบาท อืมอืมอร่อยชอบชอบชอบคนนิ่มๆครับ
อืม บางคนก็ไปกินกับกาแฟตอนเช้าๆก็ได้นะครูนะ
อืมใช่กาแฟของผมเนาะ
ใช่ครับกาแฟของผมไม่ต้องใส่น้ำตาลก็มากินกันนี่เลย
พอกาแฟของผม กาแฟขมขม
อืม
เหมาะเลยก็ไออินทผลัมสุกเนี่ย อืม <laughs> พอละ <laughs> กินของฟรีพอแล้วเพราะฉะนั้นก็
ไม่เป็นไรครับครู
สนใจมาซื้อมาหาด้วยครับ
ครับผม
อยู่ที่ไหนคุณ
อยู่บ้านหญ้าคาใต้ครับไร่อุ่นไอดินอินทผลัม
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะ
หมด
ไก่ไก่จะหมดแล้วครับผมก็สนใจก็มาได้ครับผม ในช่วงปลายฤดูแล้วไก่จะหมดหมดผลผลิตแล้วครับ
อืม วันนี้วันที่ห้า
วันที่ห้า
ตอนแรกว่าจะไป เอ่อสิ้นสิงหา <laughs> แต่มัน
ครับ
มันแค่ต้นสิงหาอยู่เลยแค่วันที่ห้าสิงหาหกสี่นะครับสนใจก็มาซื้อมาหานะครับ
ครับผม ครับผมก็มีก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ
กับไรอุดนะ อืม สนใจก็มากันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้พันธุ์อะไรที่พอยังขายลูก
ก็มีตอนนี้มีบาฮีครับบาฮีนาเยีย
อ่ะเรามาดูนี่เอาอันนี้ตอนนี้ผลผลิตกำลังอันนี้ของ เก็บมารอให้จำหน่ายลูกค้าก็ <coughs> กองหนึ่งโลหนึ่งนี่
ใช่ อันนี้ครึ่งโลครับ
ครึ่งโลก็สองร้อย
ครับ
พันพันอะไรนะ
สองร้อย บาฮีครับ
พันบาฮีครับบาฮี อันนี้กล่องสองร้อยบาท
ครับผม
ไอ้ก็ยัง ตอนนี้เหลือแต่บาฮีใช่ไหม
แล้วก็อเมริกาฮานก็เหลืออยู่สองสามข้อครับก็จะหมดแหละ
อ๋ออันนี้ก็นี่ครับอันนี้ยังมีอยู่นะครับ
เค แอล
เยอะแยะ อืม ได้ครับ
อันนั้นจะไม่หวานจัดเท่าไหร่ครับ
อืม ตอนนี้มีประโยชน์มันแข็งมันมีเยื่อใยด้วยมีกากด้วย อืม ครับ มาซื้อมาหากันนะครับ จากบ้านจากใต้
ครับ
สวนเอาลองลองหมุนสวนให้ดูสักรอบครับเริ่มมาปิดกันครับไม่ไปเล่นนะครับ ไม่ได้ฟัง
ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ใครอยากกินอินทผลัมก็ขอเชิญเข้ามาที่สวนได้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงช่วงไก่มดผลผลิตแล้วครับก็ก็ยังพอมีขายอยู่ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ขอเบอร์ขอเบอร์
เบอร์ศูนย์ แปด สอง สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับสายชนลุ่มกลางไร่อุ่นไอดินอินทผลัมโนนสูงครับผม
โอเคครับอันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ